ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหว สิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้ เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมี ให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่
ครับในนามของโรงเรียนบ้านหุบบอนอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี พวกเราขอเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ขอเป็นกำลังใจให้และขอให้เหตุการณ์นี้ผ่านพ้นไปด้วยดีครับ
ขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะครับ
ขอให้คุณหมอและพยาบาลสู้ๆนะคะ อย่ายอมแพ้ค่ะ เราเป็นกำลังใจให้คุณหมอและพยาบาลทุกท่านเลยค่ะ
คุณครูขอเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะ สู้ๆค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆท่านนะคะ สู้ๆค่ะ
ขอเป็นอีกหนึ่งพลังส่งกำลังแรงใจแรงกาย ให้บุคลากรทางการแพทย์ เราจะผ่านวิกฤตที่เลวร้ายนี้ไปด้วยกัน สู้ๆค่ะ
ผมขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนครับ สู้ๆครับ
ยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่
หนูขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทุกคนด้วย
เป็นพลัง
สู้ๆค่ะ
พี่หมอสู้ๆนะคะ อย่าท้อนะคะ หนูจะอยู่บ้านเพื่อพี่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ พวกคุณคือฮีโร่ตัวจริง เราจะผ่านไปด้วยกันนะคะสู้ๆนะคะ ด้วยความรักและห่วงใย อย่าท้อนะ
พี่บอลสู้ๆนะครับ
เรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน
ขอให้คุณหมอกับธีรบาลสู้ๆนะคะ